สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> ก็ตบเสียงดังแค่วะ สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ มาเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆ ตามสัญญานะคะ แชทลับระดับ VIP พอดาซุปเปอร์ VIP ขยับเข้ามาใกล้ๆจ้ะพี่น้องจ๋า อีกไม่กี่วันแล้วเนาะก็จะประกาศผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 หลายๆคนกำลังมองหาตัวเลขสวยๆเพื่อจะเอาไว้ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันอยู่ใช่ไหมคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ ซึ่ง ถือว่าเป็น กลุ่มดังที่เข้ายากมาก <laughs> เข้ายากมากกับกลุ่มนี้นะคะทุกคนค่ะ หรือว่า เอ้ยคนที่ดูพี่เป้อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มระดับ VIP นะคะของ ไอกองฉลากพลัสเนาะเป็นกลุ่มไลน์นะคะเป็นกลุ่มไลน์ซึ่ง มีอยู่หนึ่งกูรูที่อยู่ในนั้น แกแม่นมาก แม่นสุดฟังเสียงแม่นมากเบิ่งกอไก่ล้านตัว <laughs> มากแบบกอไก่ล้านตัวนะทุกคนใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อวันนี้นะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้ แกปล่อยตัวเลขออกมาแล้วนะซึ่งมันเข้า246งวดนู้นแล้วก็งวดเมื่อกี้324แกให้มาแบบเฮ้ยแบบพี่เป้เห็นแต่ด้วยความที่เราอะดวงบ่มี <laughs> ดวงบ่มีอันนี้นะคือแบบยอมรับจริงๆนะคะทุกคนดวงใครดวงมันหมานไผหมานมันอีหลีได้พี่น้องเอ้ย และงวดนี้พี่เป้ไม่พลาด ประเด็นคืออันนี้แหละมาฮอดเฮาแล้วมันสิ เป็นจังได๋บ่เฮาสิไปคัดดวงเพิ่นอยู่บ่วะบ่ดอกเนาะคนมันสิโศกจังได๋มันก็โศกเนาะพี่น้อง ซึ่งหลายๆคนเห็นรูปนี้ที่พี่เป้โพสต์ลงไปในชุมชนใช่ไหมเห็นรูปนี้ที่พี่เป้โพสต์ลงไปในชุมชนเนี่ยก็เป็นรูปนี้ที่หลายๆคนรอคอยและพี่เป้ก็รอคอยซึ่งเมื่อคืนนี้แก วันนี้วันที่ทำคลิปอยู่เนี่ยคือ22เนาะ22กรกฎาคม2568เมื่อคืนนี้ดึกๆแกก็ปล่อยตัวเลขสวยๆออกมาแบบนี้แหละ มันแกบอกว่า มัน คิดมาจากดวงดาวอะไรของแกเนี่ย <laughs> คิดมาจากแบบ ดวงดาว จักรวาลอะไรของแกนี่แหละนั่นแหละ และแกก็แปลปกฉลากปกฉลากก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นปกฉลากการกุศลนะ มันจะมีแบบ ปกฉลากนี่มันจะมีสองอันมันจะมีแบบว่า ปกฉลากแบบฉลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ปกฉลากการกุศลแต่แกน่ะจะแปลเฉพาะปกฉลากการกุศลแบบนี้ออกมาทุกคนปกฉลากการกุศลแบบนี้ออกมา และแกก็จับตัวเลขให้แบบสวยๆเน้นย้ำนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ คุณชอบเลขตัวไหน สำหรับ1สิงหาคม2568นี้นะคะก็แบ่งปันกันเข้ามาใต้คลิปใครจะไปสายเหนือสายใต้อะไรอย่างนี้เนาะ และนะคะ ตัวเลขสามารถเป็นไปได้หมดทุกตัวเนาะก็มันไม่มีใครสามารถรู้ได้หรอกว่าตัวเลขจะออกอะไรมันเป็นเพียงแค่การคาดการณ์คิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะทุกคนคาดการณ์คิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ก็ขอให้มันมาแบบ งวดที่3แล้วกันเพราะว่าพี่เป้ก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้เพิ่งได้2งวดนี่แหละงวดนี้ก็คือจะงวดที่3ขอให้มาขอให้ได้ขอให้โดนนะคะกับตัวเลขเราจะไปดูกันที่ ปกฉลากก่อนปกฉลากการกุศลนะคะซึ่ง ตัวนี้ที่แกแปลมาเนาะปกฉลากการกุศลที่แกแปลมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเลข4 5 6 9 4 5 6 9นะคะที่เป็น แปลปกฉลากการกุศลนะคะทุกคนค่ะ และตัวที่ แก จับให้หลายๆคนก็อยากเห็นที่แกจับให้เป็นชุดนี้เนาะชุดนี้นะคะที่แกจับให้ก็เป็นชุดนี้9 4 6 5นะคะ9 4 6 5ชุด2ตัว6 5 4 5 9 5 4 6 6 5 4 5 9 5 4 6คือชุด2ตัวชุด3ตัวก็จะมี4 6 5 6 4 5 4 9 5และ6 9 5 6 4 5กับ4 6 5นี่คือแบบคล้ายๆแบบว่ามันซ้ำกันแค่สลับเนาะก็ซ้ำก็ว่ามีอยู่3สูตรแหละพี่น้องตามนี่แหละค่ะ4 6 5 6 4 5 4 9 5 695ขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ขู่สู่คนสำหรับใครที่รอคอยชุดนี้ แต่ก็ เชื่อแหละว่าในใจหลายๆคนมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลเป็นอย่างมาก พี่เป้กับสิว่าพื้นสุภาพอีก กลุ่มนี้ คือใครเข้าไปแล้ว แกก็บอกว่าอย่าปล่อยออกไปนอกกลุ่มนะ อะไรเงี้ย กลุ่มนี้จะมีอยู่ประมาณ 2,200 คน พี่เป้รอคอยการเข้ากลุ่มนี้มาน่ะ นานมาก โอ้เกือบครึ่งปี เกือบปีพุ่นละมะ ขอทุกแนวทางที่จะยื่นเรื่องเข้าไปเข้ากลุ่มกับ ไอ กองฉลากพลัสกลุ่มซุปเปอร์ VIP กลุ่มซุปเปอร์ VIP แต่ใครเข้าไปในกลุ่มนั้นน่ะ ก็จะไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครชื่ออะไร เพราะ ไลน์เนาะ ชื่อไลน์อ่ะเขาก็จะตั้งให้เราใหม่ คือเขาก็จะตั้งให้เราใหม่ ซึ่งเข้าไปอย่างเงี้ย ปกติพี่เป้ก็จะใช้ชื่อไลน์ว่าพี่เป้เนาะ แต่เข้าไปในกลุ่มเนี้ยเขาก็จะ ให้คุณอ่ะ ชื่อนั่นชื่อนี่ คุณก็พี่เป้อ่ะชื่อโชคดีที่หนึ่ง <laughs> ในกลุ่มเนี้ยพี่เป้ชื่อว่าโชคดีที่หนึ่งหมดเลย เอ้า คือ <laughs> อุ๊ยกระซางดอก มันมีโชคดีที่หนึ่งโชคดี อีหยังนี่แหละที่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งนี่หลายอยู่ดอกเพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าพี่เป้ชื่อหยัง <laughs> ขอโทษ ขอโทษแค่เอามาแบ่งปันเนาะตัวเลขก็คือตัวเลขนะคะตัวเลขก็คือตัวเลขมันสามารถเป็นไปได้หมดทุกตัวแหละอยู่ที่ดวงใครดวงมันใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปและมีตัวเลขอีกเยอะแยะมากมายหลากหลายกูรูนะคะพี่เป้จะนำมาฝากก็จะเป็น ที่แบบว่า ความน่าจะเป็นความฝันนู่นนี่นั่นจากหลากหลายที่แหละยังไงก็ตามขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังหลากหลายคนหลายคนก็บอกว่าพี่เป้ไลฟ์สดหน่อยพี่เป้ไลฟ์สดหน่อย เดี๋ยว ถ้าเลิกงามยามดีพี่เป้สิมาไลฟ์สดอยู่ดอกพี่เป้ยังแบบเฮ้ย นานแล้วเนาะห่างหายกับการไลฟ์สดมานี่ร่วมๆปีแล้วอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันเนาะตอนนี้ก็ทำคลิปไปก่อนใครเห็นคลิปนี้อย่าลืมนะคะเข้าไปกด ถูกใจเพจพี่เป้ชาแนลเพจน้อยๆของพี่เป้ด้วยฝากด้วยนะคะไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆขอให้คุณโชคดี1 สิงหาคม 2568 โชคดีรางวัลที่1จงเป็นของคุณค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย